สวัสดีครับเพื่อนๆมาอัปเดตข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันต่อนะผมจานลูก้าดิมาซิโอครับเอเย่นของคริสเตียโนโรนัลโดยังพยายามที่จะหาข้อสรุปในดีลของคริสเตียโนโรนัลโดเพื่อที่จะย้ายไปยังสโมสรนาโปลีโดยมีข่าวเชื่อมโยงกับวิกเตอร์โอซิมเทนที่อาจจะสลับขั้วมาที่แมนยูไนเต็ดนั่นเองต้องรอดูกันว่าเงื่อนไขสัญญาจะเป็นในรูปแบบใดโดยในดีลนี้มันเป็นเพียงแค่การพูดคุยเบื้องต้นเท่านั้นแมนยูไนเต็ดครับจะช่วยจ่ายค่าเหนื่อยให้โรนัลโดบางส่วนโอซิมเทนก็จะเป็นดีลยืมตัวมาที่แมนยูไนเต็ดพร้อมออปชั่นซื้อขาดนั่นเองงานนี้ก็ต้องรอดูกันว่าแมนเดสครับเอเย่นของโรนัลโดทำได้สำเร็จหรือไม่แมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวครับก็ออกมาเผยนะครับว่าเทนฮากก็พร้อมที่จะปล่อยโรนัลโดแต่ว่าเกลเซอร์นะครับสั่งระงับไว้นั่นเองตอนนี้แบ็คขวานะครับที่มีข่าวเชื่อมโยงกับแมนยูไนเต็ดนั่นคือเซนโยเดสเซนโยเดสครับไม่มีชื่อกับบาร์เซโลนามาสามเกมติดแล้วสื่อสปอร์ตของสเปนนะครับมีรายงานว่าแมนยูไนเต็ดครับพร้อมที่จะปล่อยอารอนวันบิสกาทำให้มีข่าวไปเชื่อมโยงกับเซนโยเดสตลาดก็จะปิดลงแล้วนะครับผมก็ต้องติดตามมันต่อไปนะผมอย่าลืมนะครับกดไลค์ Subscribe กดแชร์ให้ด้วย